เชื่อไหมครับว่าเอกสารราชการฉบับหนึ่งที่ดูเผินๆอาจจะเป็นแค่กระดาษธรรมดาธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นพิมพ์เขียวที่ใช้ปฏิวัติห้องเรียนได้เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันทำแบบนั้นได้อย่างไร เคยสงสัยกันไหมครับว่ากระบวนการที่ดูเป็นทางการมากๆ อย่างการประเมินผลงานเนี่ยจะกลายมาเป็นเครื่องมือสุดเจ๋งสำหรับสร้างนวัตกรรมการสอนได้ยังไง วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ เอกสารที่เรากำลังจะเจาะลึกกันในวันนี้ เขาเรียกกันว่าข้อตกลงในการพัฒนางาน หรือที่เรียกสั้นๆว่า PA ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือแผนปฏิบัติการประจำปี ที่คุณครูจะใช้วางเป้าหมายในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การตั้งเป้าผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักเรียนครับ แล้วเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆนะครับ แต่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง จากแผนของครูท่านหนึ่งที่ตั้งใจจะแก้ปัญหาที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการเตรียมนักเรียนให้พร้อมสำหรับโลกดิจิทัลที่เต็มไปด้วยความท้าทาย เอาละครับ ในส่วนแรกนี้เรามาทำความรู้จักกับข้อตกลงนี้กันก่อน แล้วก็มาดูกันครับว่า ใครคือคุณครูเจ้าของแผนการที่น่าสนใจนี้ นี่เลยครับ ผู้จัดทำก็คือครูนงลักษณ์มาตาชัยเคน เป็นครูชำนาญการพิเศษวิชาภาษาไทย จากโรงเรียนนครไทยจังหวัดพิษณุโลก และนี่คือข้อตกลงที่ท่านวางแผนไว้สำหรับปีงบประมาณ 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี่เลยครับ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกแผนของครูนงลักษณ์กันครับ แล้วจะเห็นเลยว่าจริง ๆ แล้วงานของคุณครูมีอะไรมากกว่าแค่การสอนในห้องเรียนเยอะเลยครับ โห ลองดูภาระงานของคุณครูสิครับ นอกจากชั่วโมงสอนในตาราง 16 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แล้ว ยังมีงานสนับสนุนการเรียนรู้ งานพัฒนาโรงเรียน แล้วก็โครงการพิเศษต่างๆ อีกเพียบเลย นี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าบทบาทของครูไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน แต่เป็นเหมือนนักพัฒนาระบบการเรียนรู้ตัวจริงเลย ตั้งแต่การดูแลห้องสมุดไปจนถึงการพัฒนาหลักสูตร ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ครูนงลักษณ์มองเห็นปัญหาอะไรที่มันสำคัญมากจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมทั้งหมดในแผนนี้ เรามาดูกันครับ สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ชัดมากๆเลยนะครับ คือจากเอกสารจะพบว่านักเรียนสามารถสรุปเรื่องย่อของวรรณคดีได้ อันนั้นคือการเรียนรู้แบบเดิม แต่สิ่งที่โลกยุคใหม่ต้องการจริง ๆ มันมากกว่านั้นครับ คือนักเรียนต้องวิเคราะห์ประเด็นที่ซับซ้อนได้ ต้องถกเถียงปัญหาเชิงจริยธรรมได้ และที่สำคัญคือต้องมองสื่อดิจิทัลเป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่เสพเพื่อความบันเทิงอย่างเดียว และนี่คือคำกล่าวที่สรุปสภาพปัญหาทั้งหมดจากเอกสารของครูนงลักษณ์เลยครับ มันสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยว่า การเรียนรู้แบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน มันอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วสำหรับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเร็วขนาดนี้ เมื่อเห็นปัญหาชัดเจนขนาดนี้แล้ว ทางออกที่ครูนงลักษณ์เสนอคืออะไร บอกเลยครับว่าสร้างสรรค์มาก ชื่อนี้เลยครับ นวัตกรรมการผลิตสื่อดิจิทัลเชิงวิเคราะห์ นี่คือชื่อของโมเดลการสอนที่ครูนงลักษณ์ออกแบบขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาช่องว่างทักษะการคิดวิเคราะห์ที่ว่านี้โดยเฉพาะเลยครับ และวิธีการของครูนงลักษณ์ก็เป็นระบบมากๆครับ ท่านใช้หลักการที่เรียกว่า PDCA ซึ่งมี 4 ขั้นตอน เริ่มจาก Plan คือวางแผน วิเคราะห์ปัญหาก่อนเลย ต่อมาคือ Design ออกแบบกิจกรรมสนุกๆ ให้นักเรียนได้ลงมือทำ อย่างเช่นการทำพอดแคสต์หรือวิดีโอวิเคราะห์วรรณคดี จากนั้นก็ Do คือลงมือทำจริงในห้องเรียน และสุดท้ายที่สำคัญมาก คือ Check and Action หรือประเมินและปรับปรุงเพื่อให้ดีขึ้นเรื่อยๆ มันคือวงจรการพัฒนาที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยครับ โอเคครับ แผนก็ดี กระบวนการก็ชัดเจน ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแผนนี้มันประสบความสำเร็จจริง ๆ เขามีวิธีวัดผลกันยังไง ตัวเลขนี้คือคีย์สำคัญเลยครับ 80%นี่คือเป้าหมายเชิงปริมาณที่ครูนงลักษณ์ตั้งเอาไว้ เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของนักเรียนที่จับต้องได้และชัดเจนมากครับ เป้าหมาย 80%ที่ว่านี้นะครับ แบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ ก็คือ 1. นักเรียนอย่างน้อย80%ต้องผ่านเกณฑ์การประเมินด้านการวิเคราะห์วรรณคดี และ 2. ในขณะเดียวกัน นักเรียนกลุ่มนี้ก็ต้องสามารถสร้างสรรค์ผลงานสื่อดิจิทัลที่มีคุณภาพตามเกณฑ์ได้ด้วย แต่แน่นอนครับว่าความสำเร็จมันไม่ได้มีแค่ตัวเลข เป้าหมายเชิงคุณภาพก็สำคัญไม่แพ้กันเลย สิ่งที่ครูนงลักษณ์อยากเห็นจริงๆ ก็คือ นักเรียนที่สามารถคิดวิเคราะห์ได้ลึกซึ้งขึ้น เชื่อมโยงสิ่งที่เรียนเข้ากับชีวิตจริงได้ และใช้สื่อดิจิทัลสื่อสารความคิดที่ซับซ้อนออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคตจริง ๆ ครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ เราจะถอยออกมามองภาพที่ใหญ่ขึ้นกัน ว่าเรื่องราวจาก PA ของครูนงลักษณ์ฉบับนี้ มันบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับอนาคตของการศึกษา นี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับ เอกสาร PA ที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่งานเอกสารที่น่าเบื่อ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือพิมพ์เขียว คือเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ให้อำนาจครูได้ลุกขึ้นมาสร้างสรรค์นวัตกรรมในห้องเรียนของตัวเอง ภาพนี้สรุปทุกอย่างได้ดีมากเลยครับ ระบบ PA เนี่ยมันช่วยสร้างวงจรแห่งการเติบโตขึ้นมา พอครูได้พัฒนาตัวเอง ก็จะเกิดไอเดียใหม่ๆ เกิดนวัตกรรมในห้องเรียน ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงไปที่นักเรียนเลยทำให้นักเรียนมีทักษะการคิด มีทักษะดิจิทัลที่ดีขึ้น เรียกได้ว่าทุกส่วนเติบโตไปพร้อมๆกันครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้คิดต่อนะครับ จากเรื่องราวของครูนงลักษณ์เราได้เห็นพลังของครูหนึ่งคนคำถามก็คือ เราจะทำอย่างไรดีที่จะช่วยส่งเสริมให้ครูอีกหลายๆท่าน สามารถเปลี่ยนเอกสารที่ดูเหมือนเป็นภาระ ให้กลายเป็นพื้นที่สำหรับแสดงงานศิลปะแห่งการสอน เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับเด็กๆของเราได้